ก็เดี๋ยวเรามาส่องอัปเดตแล้วก็ตามหาตัวใหม่กันนะครับ อย่างแรกเลยดูจากประกาศในเกมก่อน มี skin ใหม่นะครับ ซอสพริกราชาจอมโจร ซึ่งตู้จะอยู่ประมาณ 1 เดือนหลังจากนี้ก็คืออยู่ถึงกลางเดือน 12 นะครับ มีการเปลี่ยนแบบแชมเปี้ยนลีกนะครับ แล้วก็โอ้ buff ซอสพริกเหรอ เพิ่มคะแนนเยลลี่สมบัติ เพิ่มคะแนนเยลลี่เพชรพิเศษ buff 2เกมเลยนะ แต่เกม Kingdom buff มาแล้วแม่งโคตรกวกเลยนะครับ Oven Break ไม่รู้นะครับ <laughs> แล้วก็เพิ่มสมบัติ photocard สุดป๊อปไว้ใน combo ด้วยนะครับ แล้วก็ buff สัตว์เลี้ยง แล้วก็ buff สมบัติไดนาไมต์เมลอนนะครับ ก็อย่างที่เราเดาๆไปว่าถ้า buff ก็น่าจะเป็นชิ้นนี้แหละ มันเข้าธีมแบบตุ้มๆดีอะไรพวกนั้นนะครับ แล้วก็ปรับคะแนน challenge ซอสพริก ปรับบาบาบา แล้วก็ Breakout สุ่มนะครับ Breakout สุ่มยังไม่มานะของใหม่ มาวันที่ 19 ก็คือ 1 สัปดาห์หลังจากเนี้ย อันนี้เกมเขาว่าประกาศไว้ตั้งแต่วันแรกๆของอัปเดตนี้เลยมั้งว่าBreakout ขอเลื่อนนะจ๊ะ มาตอนนี้ประกาศก็หมดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมกันหน่อยนะครับ มีกิจกรรมอะไรเนี่ย โอ้ อันนี้มันแจกนานยังวะ ดูเพิ่งแจก ไม่รู้อ่ะ รับไปก่อนนะครับ ปั่นเดียนี้ เอ๋ย อันนี้ผมจำได้มาจากกิจกรรมดีไซเนอร์อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันแบบว่าที่หนึ่งอะไรสักอย่างแล้วได้นะครับ เว้ย ปั่นเดีย <laughs> อย่าลืมมารับกันด้วยนะครับ อันนี้ก็สมบัติไดนาไมต์นะครับ ดูในส่วนของนี่ดีกว่า ผมอยากดูแพ็ค มันจะแพ็ค โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ มี โอ้ แพ็คล็อบบี้ด้วย โอ้ แพ็คล็อบบี้ หลังๆก็มาบ่อยปะวะ ไม่บ่อยนะ ล่าสุดก่อนหน้านี้ก็เป็นแพ็คไอเลเวล300ที่ผมเติมไปใช่ไหม ก่อนหน้านั้นก็นึกไม่ออกแล้วนะ ว่ามันมีแพ็คอะไรก่อนหน้านี้ปะที่มันเป็น skin ล็อบบี้ มีของเห็ดอะจำได้ แต่มันก็นานมากอะนะ <laughs> นานโคตร แล้วก็อันนี้ก็น่า อ๋อ อันนี้เหมือนจะเปลี่ยนปะ ผมจำได้ว่าของเดิมอ่ะ มันเป็นตั๋วสุ่ม skin เยลลี่ ผมเติมของเดิมผมจำได้นะครับ อันนี้เขาเปลี่ยนเป็นตั๋วสุ่ม skin คุกกี้ไปเลย แล้วก็โอ้ไม่แน่ใจลูกบาศก์ว่าเยอะน้อยขนาดไหน ไม่ได้คำนวณอ่ะ แต่ถ้าจะสุ่ม skin คุกกี้ก็ต้องแพ็คนี้แหละนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจ reset ไหมอ่ะ ของมันเดิม โอ้โห ผมจำของเดิมไม่ได้นะครับ <laughs> แล้วก็ตัวใหม่นะครับผมเจ้าตัวพริกไทยดำนะครับ มีอะไรไหม มี Max Part ของสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับ ตรงรายเดือนก็เหมือนเดิม โอเค แพ็คไม่ค่อยเยอะ รอบนี้เบาๆนะครับ ดูในส่วนของร้านกาชา ตัวนี้ผมยังไม่ได้เล่น challenge เลยอ่ะ ต้องใช้คริสตัลปลดอยู่แล้วนะครับ จริงๆ พวกนี้ถ้าเราเล่น challenge คุกกี้ตาม patch เรื่อยๆ มันไม่ต้องหรอก ผมว่าตามเรื่อยๆ แต่ผมไม่ได้เล่นเฉยๆนะครับ มา ซึ่งถ้าแนะนำจริงๆก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ถ้ามีคุกกี้เยอะก็ไปนั่งเล่น challenge เถอะ แล้วเอาดาวลูกกวาดนะครับ อันนี้สุ่มสมบัติเหมือนเดิม สุ่มสิเอ๊ะ เอ้ย โอ้โห กลับมามุกนี้อีกแล้ว ไม่ได้เจอมุกนี้นานก็คือเพิ่ม skin ในตู้เดิมนะครับ ผมคงเอาแหละนะครับ แล้วก็เรามีลูกบาศก์อยู่ 8,200 อาจจะสุ่มไม่เยอะนะ เพราะว่าตู้นี้เรามีหมดแล้วอ่ะ เราก็สุ่มเอาแค่พอแลกได้ก็พอละมั้งนะครับ แต่คงเอาเก็บไว้นะครับ เจ้าตัวซอสพริกเราเก็บทุก skin คุกกี้เท่าที่เราเก็บไว้อยู่แล้ว บางอันมันต้องเล่นผมเก็บไม่ไหวนะครับ โอเคไม่มี มา เราปลดล็อกคุกกี้แล้วก็สัตว์เลี้ยงแล้ว คลิปนี้น่าจะสั้นนิดนึงมั้ง รอบนี้มันอัปเดตเล็กมากนะครับ custom อะไรเหมือนจะมานานแล้ว แล้วก็โอ้มีเหมืองสายรุ้งปริศนาด้วยนะครับ โอเค ไหนแวะดูในโหมดชิงถ้วยหน่อยดิ ผมไม่ได้เข้านานเลยนะครับ โหมดชิงถ้วย อ๋อ โอเค เสียดาย Breakout ยังไม่มานะ อยากเล่น Breakout ใหม่มากเลยนะครับ โอ้ถ้ากับเราจะอยู่กับ Breakout หนีเตาอบนี่นานกว่าปกติ 1 สัปดาห์เลยนะเนี่ยนะครับ เจอกันจนเบื่อครับโหมดเนี้ย <laughs> ไม่ใช่โหมดนี้ไอ map เนี้ยเจอกันยาวๆนะครับ เดี๋ยวก็เปลี่ยนแล้วนะครับ มาเอานะ เราน่าจะเหลือแค่ตามล่าคุกกี้แล้วก็สัตว์เลี้ยงไหนขอดูซอสพริกนี้ อ๋อ combo กับโฟโต้ แล้วตัวเนี้ย combo กับไดนาไมต์ว่าแล้วนะครับ มา เอาคุกกี้ก่อนนะครับ คุกกี้ เรามี potion อยู่ ผมมี potion เดิมยังไม่ได้แลกเป็นของใหม่นะครับ ผมไม่ได้รีบแลกอ่ะ ศูนย์แลกชั่วคราวมันอยู่ตั้งนานนะครับ เหลือกี่วันมาตอนนี้45มั้ง น่าจะแถวๆเนี้ย เนี่ย โอ้โห เลยเยอะนะครับ เลย ผมไม่รีบเลยนะครับ กดต่อ ใช้ความสามารถทุกๆ 26.1 เยลลี่พริกไทยเพิ่ม โอเค ก็มีเพิ่มคะแนนเยลลี่พริกไทยกับเพิ่มพลังชีวิตในการอัปเกรดแต่ละเลเวลนะครับ เลเวล 15 เรียบร้อยครับ level up ไหมเนี่ย อันนั้นไง เลเวล 323 ครับ อยากเลเวล 333 จัง เลขน่าจะสวย ต่อไปเป็นเจ้าตัว candy นะครับ อันนี้ก็น่าจะ 40 อันนะครับ พอวะ พออยู่ พออยู่ โอ้ เหมือนผงวิเศษผมจะไม่พอนะ ต้องเริ่มทยอยย่อยของกากๆแล้ว โอ้โห รอย่อผมมีอย่างเยอะ <laughs> ย่อยให้หมดเลยก็ได้ โอ้โห โอ้โห ผมมีเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ผมไม่ได้ย่อยเลยมั้งนะครับ โอเค สบายแล้วผม อ๋อ เราไม่ต้องกลัวเรื่องผงวิเศษแล้วดิอย่างเงี้ย <laughs> เอ้ย ชิลจัดนะครับ ตอนแรกขาดอยู่ดีๆก็เกิน นี่ขนาดเรายังไม่ได้ไปย่อยของกีกี้อันอื่นนะน่ะ ฟับ อันนี้ครับ บวก4ลืมดูเลยมันเพิ่มอะไร คะแนนเยลลี่พริกไทยใช่ไหม ถูกด้วยนะครับ แล้วก็ดูเจ้าตัว อ่ะสีรุ้งประดับไปดีโอ้โหรอบแรกได้เลย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่รู้สึก <laughs> ไอหมีชมพูอ่ะนะครับ แต่พูดถึงอ่ะซอสพริกอ่ะมันมีกี่ skin แล้วนะโอ้มี skin เดียวเองเหรอ แต่ skin เนี้ยมันเพิ่ม stack เท่ากันนะถ้าใครจะเน้นใช้งานแบบเพิ่มคะแนนอะไรเงี้ยแล้วคุณมีอัน super epic อันหัวกองโจรพยักดำอยู่แล้วอ่ะอันใหม่คุณไม่ต้องสุ่มก็ได้เพราะว่ามันเท่ากันนะครับสมมติถ้าเน้นฟังก์ชันนะเน้นสะสมนี่แม่งเอาทุกอันอยู่แล้วนะครับ มาสัตว์เลี้ยงต่อ สัตว์เลี้ยงผมอาจจะต้องใช้คริสตัลเพราะว่าผมอยากเอา potion เต็มอ่ะ potion เดิมอ่ะผมอยากไปแลกของคุกกี้มากกว่านะครับแลกของสัตว์เลี้ยงแล้วรู้สึกขาดทุนนะครับ เพราะว่ามูลค่าของ potion คุกกี้มันมากกว่ามูลค่า potion สัตว์เลี้ยงอยู่แล้ว ฉะนั้นถ้าจะกำไรที่สุดหรือเท่าทุนที่สุดก็คือเอาไปแลกของคุกกี้ให้หมดเลยนะครับหมายถึง potion เดิมนะไม่ใช่หมายถึง point นะครับ point นี่แลกอะไรก็ได้ค่าเท่ากันของคุกกี้หรือสัตว์เลี้ยงนะครับ มาที่เหลือถึงเวลาใช้คริสตัลนะครับ เวลละ900นะครับสบายนะครับ จริงๆบางคนพี่ทำไมช่วงนี้พี่เพชรน้อยจังคือผมไม่ได้เติมเพชรมาเฉยๆนะครับช่วงนี้มันไม่ได้ใช้เพชรอ่ะนะครับก็เลยยังไม่รีบนะครับ ไอโหมดไอเกมนี้ที่มันใช้คริสตัลหลักๆมันมีอยู่2อย่างไงก็คือคุกกี้ Legend กับสมบัติ Legend อะไรเงี้ยซึ่งเราเพิ่งผ่านแผนสมบัติ Legend ไป มันก็เลยหนักหน่อยแต่คือไม่เป็นไรหรอกเราเติมแพ็คผสมได้นะครับ โอเคไดอันนี้ก็ buff มาใหม่นะผมยังไม่ได้ดู skill เจ้าตัวใหม่เลยขอลองดูหน่อยดิขอ skill เดียวนะผมอยากรู้ว่ามันอะไรยังไงนะครับ แต่จริงๆถึงแม้ว่าตัวนี้มาเนี่ยมันก็ยังมีประเด็นดราม่าอยู่เรื่องตะวันออกกลางนี่แหละที่เคยมีประเด็นรอบที่แล้วนะครับผมไม่รู้ว่าเขาได้ปรับเปลี่ยนอะไร detail ไหมไม่ได้ตามเลยครับ เพราะว่าจำได้รอบที่แล้วมันเปลี่ยน skin เยลลี่ไงเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยน skin เยลลี่บางงานรอบที่แล้วรอบนี้ไม่รู้นะครับ ไหนตัวนี้ทำอะไรได้อะ อะไรอะ โยนมันมีเหรออ๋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 อซัดยับอะไรอย่างงี้เหรอ อ๋อ โอ้ไม่มี skill เล็กนะครับ อ๋อมีอ๋ออ๋อน่าจะ skill เล็กอะเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ ตุ้มไปโอ้มันตีมระเบิดเลยนะเนี่ยตัวนี้นะครับ ชึบ เดี๋ยวขอดู skill อีกรอบหนึ่ง ว้าวมันมีโอเคนะครับ เออผมจำไม่ได้สัตว์เลี้ยงเกี่ยวกับพลังชีวิตป่ะวะ <laughs> สัตว์เลี้ยง เมื่อกี้เราอัปเกรดรัวไงไม่ได้ดูสัตว์เลี้ยงเลยนะครับอ๋อสัตว์เลี้ยงไม่ได้เกี่ยวกับพลังชีวิตนะครับ โอ้แต่โอ้โห skin นะครับ skin มันเหมือนนี่เลยนะไอหนังจีนอะไอเขาเรียกว่าอะไรนะวรยุทธ์จีนอะพระจีนเรียกว่าอะไรวะ เส้าหลินใช่ไหมมันทรงๆนั้น <laughs> อ่ะประมาณนี้สำหรับ2อัปเดตแล้วก็ตามล่าคุกกี้พริกไทยดำนะครับก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะครับสุ่ม skin เยลลี่เนี่ยผมมีน่าจะทำคลิปแต่ไม่แน่ใจว่าจะลงที่ช่องไหนเพราะว่า มันสั้นมากเลยสุ่มแป๊บเดียวน่าจะจบแล้วมั้ง เดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันสวัสดีครับ